อยากจะเล่าให้ฟังสบายๆมากกว่านะครับว่าจะทำอะไรในแบงก์ชาติ ผมคิดว่าเราอาจจะเริ่มเปิดจากความเข้าใจเบื้องต้นก่อนนะครับว่าภารกิจของผมในการมา เป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ยังเรายังยืนยันนะครับว่าเรายึดมั่น ในภารกิจหลักของเรานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของการรักษา เสถียรภาพเศรษฐกิจมหภาคนะครับ เวลาพูดอย่างเงี้ยบางทีชาวบ้านหรือประชาชนก็จะงงนะครับว่าเราพูดถึงอะไรนะครับ แน่นอนเราพูดถึงสามเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเราพยายามจะคีปเงินเฟ้อ ให้อยู่ในระดับต่ำนะครับ แต่มีเสถียรภาพนะครับ ก็ low and stable นะครับ แล้วก็เราจะดูแลให้มั่นใจว่าระบบการเงินของเรานะครับสถาบันการเงินมีความเข้มแข็งนะครับ ไม่เกิดวิกฤต ในเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับ เมื่อนานๆมาแล้วนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือดูแลเรื่องระบบการชำระเงินนะครับ ให้มีประสิทธิภาพ อันนี้เป็นหน้าที่หลักของเรานะครับ ก็ ในยุคนี้ก็ยังยืนยันว่าเราทำหน้าที่ตามภารกิจหลัก ซึ่งรวมกันก็คือรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจมหภาคเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ว่า และอีกเรื่องหนึ่งก็คือยืนยันว่าเราจะต้องมีอิสระนะครับแบงก์ชาติเนี่ยมีความ ให้ความสำคัญมากเรื่องความเป็นอิสระนะครับ อิสระจากการถูกกดดันทางการเมือง อิสระจากการตัดสินใจนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งผมคิดว่าสองเรื่องนี้ต้องยืนหยัดนะครับ แข็งแรงของเรานะครับให้ให้อยู่ต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามคำว่าอิสระเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ เราทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรายินดีร่วมกันทำงานกับกระทรวงคลัง ร่วมกับรัฐบาลและทุกหน่วยงานนะครับ เพื่อจะ ประคับประคองเศรษฐกิจนะครับ ให้เศรษฐกิจกลับมาสู่ จุดที่มีความสมดุลนะครับ มี เติบโตในระดับที่มุ่งสู่ศักยภาพของเรานะครับ policy coordination นโยบายการเงิน นโยบายการคลังก็ต้องออกมาในลักษณะที่สอดคล้องเพื่อ support ในจุดนี้นะครับ เศรษฐกิจที่ต่ำเนี่ยถ้ามันต่ำเกินไปมากเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ถ้าต่ำเกินไปมากเนี่ยสุดท้ายเนี่ย จี ดี พี ถ้าต่ำลงมากๆเกินไปแล้วเราไม่ช่วยกันประคับประคอง สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหากระทบกับเสถียรภาพเศรษฐกิจมหภาคแน่นอนในท้ายที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูแลเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่ดูเลยนะครับ สองสามประเด็นนี้เป็นประเด็น key statement ที่ที่อยาก จะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าแน่นอน ผมคิดว่าในยุคนี้ท้ายที่สุดเนี่ยเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ เราจะออกมาตรการยังไงก็ตาม เราจะกำกับสถาบันการเงินยังไงก็ตาม เราออกนโยบายอะไรก็ตาม มาตรการเฉพาะจุดยังไงก็ตามนะครับ สุดท้าย ต้องตอบให้ได้ว่า ประชาชนได้อะไร ประเทศได้อะไร สังคมได้อะไรนะครับ ถ้าเรารักษาเสถียรภาพอย่างเดียว แล้วสุดท้ายประชาชนไม่ได้อะไร ประเทศไม่ได้อะไร สุดท้ายมันก็อาจจะ ทำให้เราไม่สามารถบรรลุผลบรรลุเป้าหมายได้อย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็ต้องดูว่าประชาชนได้อะไร สังคมได้อะไรด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญ ต่อไปแน่นอนนะครับ